คชา แอล เอฟ ซี พาวิเคราะห์จัดหนักเกมนี้ ปารีสเต็ง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเชลซีจะทำยังไงนะครับ ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมคชา แอล เอฟ ซี ข่าวสารทัศนคติการวิเคราะห์ มีให้ครบจบที่คชา แอล เอฟ ซี กดที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เราจะไปดูที่ศึกชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเชลซีกับปารีส ปารีสเนี่ยชนะใน ห้า เกมน็อกเอาท์หลังสุด ด้วยสกอร์รวม สิบแปดต่อศูนย์ และเข้าชิงได้โดยเสียประตูแค่ลูกเดียวในทัวร์นาเมนต์นะส่วนเชลซีก็แข็งชนะ หก จาก เจ็ด เกม แต่มาพร้อมเส้นทางที่ไม่หนักหนามากเท่ากับปารีสนะครับ ปารีสเนี่ยฟอร์มดุชนะทุกเกมในรายการนี้ ยิงรวมเนี่ย สิบแปด ลูกไม่เสียแม้แต่ลูกเดียว ตัวจี๊ดครบเลย เดมเบเล่ วิตินยา บาโคล่า นะ เล่นเร็วจบคมแผนรุกจัดเต็มนะสวนกลับโหด ส่วนเชลซีเนี่ย มาเลสกานะเน้นเกมหมากรุก เน้นครองบอล ต่อเกมลากจังหวะให้คู่แข่งพลาดนะครับ ไคเซโดเนี่ยคือแกนหลักของแดนกลางเลย คุมจังหวะทำลายเกมรุกได้ดี แต่แนวรับเนี่ยยังไม่นิ่ง โดนบุกเร็วอาจจะหลุดได้ เชลซีเนี่ยเล่นฉลาดแต่ว่าปารีสเล่นเร็วและเฉียบคมกว่า ถ้าเกิดว่าเชลซีเนี่ยคุมจังหวะไม่อยู่นะเจอของแข็งแน่นอนนะครับ แต่เกมนี้นะผมยังมองไปที่ปารีสอยู่นะครับ คุณคิดว่าใครจะคว้าแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า พิมพ์ปารีสหรือเชลซีมาได้เลยนะครับ